สวัสดีครับจากร้าน10ตะวันมอเตอร์นะครับวันนี้เราจะพามาชมขั้นตอนการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์นะครับก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ มาชมกันว่าเรามีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเราได้รถรุ่น Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับตัวนี้เป็นรถปีโมเดล 2021 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด ที่ทาง Yamaha ทำออกมาเลยครับ หลังจากที่สัญญาผ่านแล้วนะครับทาง ร้านนะครับก็จะทำการตรวจเช็ครถโดยเริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งรถที่ได้มาทุกคันนะครับก็จะมีแบตเตอรี่1ก้อนที่ติดมาจากโรงงานนะครับแต่ยัง ไม่ได้ทำการติดตั้งใส่ขั้วแบตเตอรี่มาให้นะครับ เราก็จะทำการใส่ขั้วแบตเตอรี่ให้กับรถคันนี้นะครับให้ถูกต้องครับผม เพื่อที่จะให้รถมีกระแสไฟไว้ใช้ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการติดตั้งกระจกมองหลัง ด้านซ้ายและขวานะครับให้เรียบร้อยนะครับ หันทิศทางของกระจก ให้มองเห็น มุมด้านหลังได้ให้ได้อย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นช่างจะทำการตรวจเช็คระดับลมยางนะครับของล้อทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ได้รับแรงดันลม ตามมาตรฐานที่ทางโรงงานตั้งไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนครับ เสร็จจากนั้นแล้วก็จะทำการ เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงให้กับรถนะครับ โดยทางร้านได้เติมน้ำมัน เกรดมาตรฐานที่ทางโรงงานตั้งไว้นะครับ โดยทางร้านได้เติมให้อย่างน้อย1ลิตรนะครับเพื่อ ไว้สำหรับทำการทดสอบในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นะฮะ หลังจากเติมเสร็จแล้วก็ทำการทดสอบในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ดูสัญญาณ ไฟต่างๆนะครับสัญญาณไฟสูงไฟต่ำนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับ รวมไปถึงสัญญาณไฟที่อยู่ทางด้านหลังรถด้วยนะครับทดสอบระบบเบรกนะฮะ ไฟเบรกไฟหรี่ติดไหมครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับเช็คให้เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของลูกค้านะครับตรงนี้สำคัญมากครับ ครับหลังจากตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้เลยครับ